สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีวันพุธนะครับที่ หก เดือนมีนาคมท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเช่นเดิมครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับพอดีวันนี้แอดมินมาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิทั้งวันเลยครับแล้วก็วันนี้นะครับแอดมินจะพาทุกคนมาดูแล้วก็มาวิเคราะห์ครับทิศทางการเติบโตนะครับของภาคธุรกิจการท่องเที่ยวในบ้านเรานะครับทุกคนวันนี้จะให้ดูอันนี้คือเป็นห้องโถงพักคอยประตูเจ็ดประตูแปดครับเราจะเห็นกรุ๊ปนักท่องเที่ยวนี่ครับช่วงนี้เข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัวแล้วครับทุกคนหลายๆที่นะครับอุณหภูมิเยอะสูงมากประมาณ สี่สิบ องศาบางที สี่สิบสาม สี่สิบสี่ องศาครับแต่เราให้ดูครับนักท่องเที่ยวก็ยังเลือกที่จะมาครับบ้านเราในช่วงนี้เยอะเช่นเดิมครับนี่ฮะที่เห็นตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นชาวกรุ๊ปเวียดนามครับทุกคนนี่ฮะวันนี้แอดมินจะมาพูดคุยแล้วก็จะมาเปิดเผยนะครับสถิตินะครับจำนวนผู้โดยผู้โดยสารและก็นักท่องเที่ยวครับที่มาบ้านเราครับมีชาติไหนบ้างแล้วก็ทิศทางอีกสองไตรมาสนะครับหลังจากมีนาไปนะครับทั้งปีพศสองห้าหกเจ็ดนะครับเราจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวคร่าวๆครับด้วยกันทั้งหมดเท่าไหร่ครับวันนี้ก็มาดูกันฮะคึกคักทุกวันเลยครับทุกคนช่วงนี้สนามบินสุวรรณภูมิครับถึงอากาศบ้านเราจะเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังเลือกที่จะมาครับนี่ฮะทุกคนให้ดูครับครับตามที่แอดมินไปศึกษาข้อมูลมานะครับไปอ่านมาก็คือนะครับตอนนี้นะครับเรามีจำนวนเฉลี่ยครับของนักท่องเที่ยวครับที่มาเที่ยวบ้านเราครับประมาณสามล้านคนต่อเดือนครับทุกคนก็ถือว่าเยอะมากนะครับสามล้านคนต่อเดือนถ้าเหตุการณ์อย่างนี้เป็นไปเรื่อยๆครับจนถึงเดือนธันวาเราก็น่าจะทะลุประมาณสามสิบล้านคนขึ้นไปเลยครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็เรื่องที่ดีมากเลยครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับทุกคนก็คือนี่ครับเป็นการพุ่งจำนวนนักท่องเที่ยวที่สูงสุดในรอบสี่ปีเลยครับทุกคนนี่ครับซึ่งเขาบอกภาพรวมทั้งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลยครับมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาถึงสองเท่าตัวครับจากปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับทุกคนนี่ครับเพิ่มมาเป็นสองเท่าตัวครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเรามีนักท่องเที่ยวทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ดจุดสอง ล้านคนครับแต่ว่าในปีหกหกที่ผ่านมาเรามีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดจุดสอง ล้านคนครับทุกคนถือว่าเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูในส่วนของโถงผู้โดยสารผู้ที่เดินทางมายังสุวรรณภูมินะครับทุกคนอันนี้คือที่พักคอยที่จะไปยังอ่าที่จอดรถครับที่จอดรออยู่ที่ตัว parking ข้างนอกครับทุกคนนี่ฮะกรุ๊ปชาวจีนครับชาวเวียดนามแล้วก็ช่วงนี้รัสเซียก็ยังเข้ามาอยู่นะครับทุกคนรัสเซียก็ยังคึกคักอยู่เช่นเดิมนี่ฮะให้ดูอันนี้กรุ๊ปมาวันนี้ช่วงบ่ายนะครับอันนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสี่โมงเย็นครับให้ดูครับอันนี้คือมียุโรปที่เข้ามาแล้วครับส่วนหนึ่งนะครับยุโรปชุดนี้น่าจะเป็นชาวรัสเซียครับทุกคนนี่ฮะ รัสเซียก็ยัง นิยมเข้ามา บ้านเรานะครับในช่วงนี้ครับ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับเผยสถิตินะครับทุกคนใน ในรอบประมาณตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงประมาณวันที่สามมีนานะครับมีนักท่องเที่ยวจำนวนทั้งหมดนะครับที่สะสมทั้งหมดนะครับ ประมาณหกล้านเจ็ดแสนสามหมื่นคนครับนี่ครับตั้งแต่มกราครับจนถึงประมาณต้นต้นมีนาวันที่สามมีนานะครับ ก็ถือว่าเยอะมากครับหกล้านเจ็ดแสนคนเลยครับทุกคนนี่ครับเพิ่มขึ้นประมาณเขาบอกประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับจากปีก่อนเลยทุกคนนี่ครับซึ่งท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าห้าอันดับแรกครับที่ ยอดนิยมนะครับที่ชอบมาบ้านเรานะครับมีประเทศไหนบ้างครับอันดับหนึ่งทุกคนก็ไม่พ้นจีนครับทุกคนก็คือประเทศจีนนี้เป็นอันดับแรกแล้วครับที่มาบ้านเราครับเยอะที่สุดครับอันดับสองครับก็คือมาเลเซียครับแล้วก็อันดับสามคือชาวรัสเซียครับ อันดับสี่คือเกาหลีใต้แล้วก็อันดับที่ห้าก็คืออินเดียครับ ที่น่าแปลกใจก็คือนี่ครับ หนึ่งในห้าครับไม่มีนักเที่ยวชาวเวียดนามนะทุกคนนะครับเราเห็นเวียดนามเยอะมากนะในช่วงแรกๆแต่พอหลังจากนี้ครับหลังจากปีใหม่ขึ้นมานะครับ กลับกลายเป็นว่าเกาหลีใต้แล้วก็อินเดียครับเป็นประเทศที่เป็น top ห้าครับที่ติดชาร์ตนะครับ ผมคิดว่าหนึ่งนะครับก็คือนโยบายฟรีวีซ่านะครับฟรีวีซ่านี่ครับทำให้นี่ครับ มันกระตุ้นครับให้นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นจีน อินเดียนะครับเข้ามาบ้านเราเยอะมากกว่าหลายๆชาติที่ผ่านมาฮะนี่ครับ นั่นไหมครับทุกคนนี่ครับเฉลี่ยถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับทุกคนถ้าสามล้านต่อเดือนนี้ครับ ก็นี่ครับสามสิบล้านนี่ครับถือว่าเป็นเป้าหมายที่ไม่น่าจะยากสำหรับบ้านเราฮะ ให้ดูครับทุกคนให้ดูบ่ายวันนี้ครับนี่ครับโอ้โห เขาจะรู้ไหมครับว่าบ้านเราช่วงนี้อากาศร้อนแค่ไหนครับนี่ฮะ ส่วนหนึ่งนะครับทุกคนที่เขาเลือกที่จะเดินทางมาช่วงนี้ก็คือนี่ครับการ booking อ่าราคาตั๋วเครื่องบินที่พักแพ็กเกจทัวร์โรงแรมมันค่อนข้างจะสูงมากครับทำให้ส่วนหนึ่งครับก็นี่ครับเลื่อนการเดินทางมาในช่วงปลายๆ season แบบนี้ครับซึ่งเดือนมีนาตอนนี้ก็นี่ครับอย่างที่เราเห็นครับอากาศหลายที่ครับร้อนมากแต่ให้ดูครับทุกคนให้ดูครับเยอะแค่ไหนนี่ฮะ โอ้โห อันนี้แอดมินอยากทราบจังเลยครับว่าเขาเป็นกรุ๊ปชาวอะไรเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับไปดูบรรยากาศด้วยกันฮะทุกคนนี่ครับ เยอะจริงๆเลยเกือบเกือบสองร้อยคนเลยฮะ หนึ่งครับเห็นไหมครับอีกกรุ๊ปหนึ่งผมสอบถามแล้วนะครับกรุ๊ปใหญ่ๆที่มานี่ครับเป็นชาวฝรั่งเศสครับทุกคนนี่ครับท่านผู้ชมทราบไหมครับว่ามัคคุเทศก์ที่พูดภาษาฝรั่งเศสได้ตอนนี้ขาดแคลนนะครับขาดแคลนมากคือจำนวนของนักท่องเที่ยวครับมันมากกว่าจำนวนไกด์ที่ จะให้บริการได้ครับหนึ่งก็คือคนรุ่นใหม่ครับเขาไม่ได้อยากทำงานในด้านการท่องเที่ยวแล้วครับทุกคนก็คืออย่างทราบนะครับเพราะว่าการทำอาชีพบริการมันค่อนข้างจะวุ่นวายแล้วก็ค่อนข้างจะละเอียดครับทำให้นี่ครับ เราขาดมัคคุเทศก์นะครับหลายภาษามากในบ้านเราในช่วงนี้ครับ วันนี้คือในส่วนของรถแท็กซี่สาธารณะนะครับที่ครับเป็นแท็กซี่มิเตอร์ เห็นไหมทุกคนช่วงบ่ายวันนี้ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มที่จะต้องรอคิวกันแล้วฮะเห็นไหมฮะ หนึ่งก็คือนี่ครับประมาณสัก สามสี่โมงนะครับ ปัญหาเรื่องการจราจรนะครับทำให้แท็กซี่นะครับส่วนหนึ่งครับ ที่เข้าไปยังตัวเมืองแล้วกลับมารับผู้โดยสารที่สนามบินไม่ทันครับนี่ครับทำให้เป็นปัญหาเห็นไหมครับทุกคนเนี่ย รอคิวกันเยอะมากเลยนะครับ แต่ถ้าเทียบกับช่วงที่แอดมินมาไลฟ์ให้ดูประมาณ สามสี่ วันก่อนนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ค่อยจะแน่นมากนะทุกคนก็ยังหลวมๆครับนี่ครับแท็กซี่ก็ยังมีพอให้บริการครับไม่รอคิวยาวมากเกินไปครับ แต่ถ้าเย็นกว่านี้ flight ลงมากกว่านี้ก็ไม่แน่เหมือนกันครับเพราะว่านี่ครับเริ่มมีคิวยาวแล้วครับทุกคนเห็นไหมฮะ ตัวนี้แอดมินมาอยู่ในส่วนของโถงผู้โดยสารนี่ครับขาเข้าระหว่างประเทศประตู B แล้วตัวทางออก B ให้ดูฮะ เยอะมากเยอะมากวันนี้กรุงเทพอุณหภูมินะครับประมาณเกือบเกือบสี่สิบ องศาได้ครับเมื่อวานแอดมินอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีก็ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาในช่วงบ่ายครับ ให้ดูครับถ้าออกมาเรื่อยๆเลยครับทุกคนนี่ฮะ ก็รอดูทุกคนเรามีดราม่านะครับเรามี ข่าวไม่ดีออกมาเมื่อ สองสาม วันก่อนมีการทะเลาะวิวาทกันครับเรามาดูว่าการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครับมันจะทำให้กระทบด้านการท่องเที่ยวไหมครับแต่โดยรวมวันนี้นะครับทุกคนนักท่องเที่ยวก็ยังมาเยอะและก็หนาแน่นเช่นเดิมฮะ ตอนแรกนะครับเราคิดว่าสุวรรณภูมินี้เป็นสนามบินที่ใหญ่มากนะครับใหญ่ใหญ่เลยแหละครับแต่พอเรามีผู้โดยสารเข้ามาเยอะขนาดนี้มันดูแคบไปถนัดตาเลยครับทุกคนเห็นไหมฮะ ให้ดูครับ จะต้องขยายไหมครับที่ทุกคน <laughs> คิดเห็นยังไงครับเราขยายสนามบินไปแล้วนะครับในอาคาร แซด วัน แต่เป็นในส่วนของผู้โดยสารที่เป็นขาออกระหว่างประเทศครับเป็นอาคารขาออกขาเข้าครับแต่ในส่วนของนี้ครับที่จะมารอรับญาติหรือว่าผู้โดยสารที่จะเดินทางไปยังตัวเมืองนะครับก็ต้องออกมาตัวอาคารเดิมเช่นกันครับเหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากมายครับทำให้ที่นี่หนาแน่นทุกวันเลยครับนี่ฮะ ออกมาเรื่อยเลยครับช่วงนี้เห็นไหมครับไฟลงเยอะมากครับทุกคนนี่ฮะผมเจอเพื่อนที่เป็นมัคคุเทศก์นะครับเขามีอ่า charter มารับนะครับวันนี้เขาบอกเป็นชาวยุโรปนะครับไม่ว่าไม่รู้ไม่ทราบชาติไหนครับประมาณเกือบเกือบห้าหกร้อยคนเลยฮะ แต่ยังไม่ลงครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวเอมี่จะถ่ายไปให้ดูแต่ว่าวันนี้ให้ดูบรรยากาศที่นี่ก่อนครับ นี่ฮะ อันดับต้นๆนะครับที่ชาติที่ ต้นๆนะครับที่เดินทางมาก็มีจีนมีมาเลเซียครับมีชาวรัสเซียมีชาวอินเดียแล้วก็เกาหลีครับเป็น top ห้านะครับที่เดินทางมาในตั้งแต่ต้นปีของพศสองพันยี่สิบสี่นี่ครับทุกคนนี่ฮะ เฉลี่ยก็คือเดือนละ สาม ล้านกว่าคนโหถือว่าเยอะนะทุกคนถือว่าเยอะมาก เรามาลุ้นครับว่าในช่วง low season นะครับนักท่องเที่ยวจะมาเยอะแบบนี้ไหมครับ แต่ว่านี่ครับตั้งแต่เปิดศักราชมานี่ครับไตรมาสแรกเราก็ปาเข้าไปแล้วทุกคนนี่ครับเดือนละ สาม ล้านนี่ครับก็ตอนนี้ก็สะสมประมาณหกล้านเจ็ดแสนคนแล้วครับทุกคนเกือบเกือบจะเฉียดเจ็ดล้านแล้วครับในแค่ สอง เดือนกว่าๆนะทุกคนยังไม่ถึง สาม เดือนดีเลยครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะฮะก็ภาวนาครับภาวนาว่าเป็นกรุ๊ปนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพครับ แล้วก็เป็นกรุ๊ปจีนที่นำเม็ดเงินมาให้กับเราโดยตรงไม่ใช่ทัวร์ศูนย์เหรียญฮะดูครับทุกคนอันนี้คือทยอยมาเรื่อยๆเลยครับเห็นไหมฮะช่วงวันนี้เป็นช่วงเวลาสี่โมงครับจราจรในเมืองก็ยังไม่ค่อยติดมากเท่าไหร่แต่ว่าจราจรในสนามบินตอนนี้คือติดมากแน่นมากทุกคนนี่ฮะแท็กซี่ก็เริ่มที่จะไม่พอกับผู้โดยสารที่เข้ามาแล้วครับในช่วงนี้ฮะทุกคนดูดีครับ ปีนี้เป็นสำหรับประสบการณ์ของของผมนะครับของแอดมินแอดมินคิดว่าปีนี้มีอะไรที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากปีก่อนๆนะครับเรื่องการท่องเที่ยวครับนักท่องเที่ยวจะเลือกมาบ้านเราหลังจากปีใหม่เสร็จแล้วครับทุกคนหลังจากเดือนธันวาครับซึ่งปกติเดือนนี้จะเป็นช่วง low นะครับเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะเงียบเหงาบางตา แต่ปีนี้ไม่ใช่นะครับกลับเลยครับทุกคนหลังจากปีใหม่หลังจากสิ้นปีมาเนี่ยครับนักท่องเที่ยวหนาขึ้นคือเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับทุกคนเป็นเรื่องที่แปลกนะครับพฤติกรรมการท่องเที่ยวนี่ครับมันรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแปลกแปลกแล้วก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรฮะหนึ่งผมว่าอาจจะเป็นเรื่องการโปรโมทครับเรื่องการโปรโมทประเทศไทยครับทำให้ต่างชาติสนใจที่จะเที่ยวบ้านเราครับแล้วก็นโยบายฟรีวีซ่าสำหรับประเทศจีนอินเดียแล้วก็ไต้หวันนี่ครับทำให้กลุ่มนักท่องเที่ยวเหล่านี้ครับนิยมที่จะมาบ้านเรามากขึ้นครับค่าครองชีพแล้วก็อาหารที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะถูกกว่าหลายๆประเทศเพื่อนบ้านเราครับทำให้บ้านเราครับก็เป็นที่นิยมนี่ฮะแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับเห็นไหมครับวันนี้นี่ครับแต่ละวันนะครับปริมาณของนักท่องเที่ยวหรือว่าชนิดของนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างไปนะครับวันนี้เราจะเห็นชาวยุโรปเยอะมากนะครับหนึ่งในนั้นคือจะเป็นชาวรัสเซียซะส่วนใหญ่นะครับเป็นกลุ่มรัสเซียครับที่มาเที่ยวบ้านเราจุดหมายหลักก็ไม่พ้นหัวหินภูเก็ตหรือไม่ก็พัทยาครับนะชาวรัสเซียจะไม่ค่อยนิยมเดินทางขึ้นเหนือนะครับแต่ส่วนมากก็จะไปเที่ยวทะเลเที่ยวเกาะซะมากกว่าฮะแล้วก็ที่เห็นกรุ๊ปใหญ่ๆวันนี้ครับที่เป็นกรุ๊ปคณะทัวร์ก็จะเป็นกรุ๊ปของชาวฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสก็จะเป็น around trip ครับเสร็จจากกรุงเทพก็จะขึ้นเหนือซะส่วนใหญ่ครับไปจบที่จังหวัดเชียงรายครับนี่ฮะ อืม นี่ครับ ชุดนี้ก็น่าจะเป็นฝรั่งเศสครับเนี่ย สอบถามน้องสุดหล่อแล้วครับ Hi hello from France.
My name is Joe Biden.
Joe Biden.
Biden is me.
Oh my God, I'm Obama. <laughs> I'm Obama. <laughs> มีการแซวแล้วนะครับบอกเขาชื่อโจไบเดน มาจากฝรั่งเศสครับทุกคนนะครับครอบครัว น่ารัก Have a good day in Thailand. Have a good day in Thailand. You first time to Thailand? Are you first time to Thailand?
Yes.
Okay. What about Thailand?
What about
เกาะช้าง Or you go to เกาะช้าง after this? Okay. <laughs> อ๋อกลุ่มครอบครัวจะไปเกาะช้าง สวัสดีครับ
Dédicace à personne.
What's it mean?
Non, c'est dédicace à personne.
Oh, I cannot say, it's so hard.
Bye bye.
<laughs> Bye bye Joe Biden. <laughs> เขาจะไปเที่ยวที่เกาะช้างต่อครับทุกคนเนี่ยฮะเออน่ารักจัง ฝรั่งเศสส่วนมากก็พูดภาษาอังกฤษได้ดีเลยครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมผมจะให้ดูว่าวุ่นวายแล้วก็คึกคักแค่ไหนครับในช่วงวันนี้ครับโอ้ทุกคนวันนี้แอดมินแปลกใจมาก มีกรุ๊ปเยอะมากที่มาจากฝรั่งเศสครับมีส่วนหนึ่งที่ไปเกาะช้างไปทางทะเลใต้บ้านเรา แล้วก็กรุ๊ปใหญ่ส่วนหนึ่งก็จะขึ้นเหนือครับไปขึ้นอลาวทางเหนือนี่ฮะโอ้ยุโรปก็ยังหนาวอยู่นะทุกคนบางประเทศหลายประเทศนะครับ ในโซนยุโรปก็ยังหนาวนะครับ การมาเที่ยวเมืองร้อนอย่างบ้านเรานี้มาเที่ยวทะเลนี้ครับก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งครับ ก็จะเห็นมีเด็กๆนะครับทุกคนแสดงว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่เด็กนักเรียนนะครับ ปิดเทอมอยู่ครับนี่ครับเป็นช่วง holiday ครับ ให้ดูครับตรงนี้เยอะมากจริงเลยทุกคนเห็นไหมครับอืมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเรามีนักท่องเที่ยวประมาณ สิบเอ็ดจุดสอง ล้านคนครับ แล้วก็ปีพศ หกสิบหก เราเรามีประมาณ ยี่สิบแปด ล้านคนครับนี่ครับ แล้วก็ปีนี้ครับปี หกเจ็ด นี่ครับเรามาลุ้นครับว่าเราจะทำได้เกิน ยี่สิบแปด ล้านคนไหมครับ แต่ว่าในช่วง สาม ไตรมาสแรกนะครับ เฉลี่ยนักท่องเที่ยวต่อเดือนนะครับประมาณ สาม ล้านคนเข้าไปแล้วครับทุกคนนี่ครับ กว่าจะสิ้นปีเรามาดูครับทุกคนนี่ครับ คิดว่า สามสิบ ล้านนี้ถึงแน่นอนครับ แต่ว่าจะถึงมากถึงน้อยแค่ไหนก็มาลุ้นกันอีกทีครับแอดมินจะให้ดูในส่วนของ Domestic Flight นะครับ Domestic Flight ก็หมายถึงว่า flight ที่เดินทางมาจากภูเก็ตเชียงใหม่หรือเมืองท่องเที่ยวต่างๆครับมาบ้านเรา อันนี้คือผู้โดยสารที่ออกมาจากในส่วนของอาคารผู้โดยสารนะครับแล้วภายในประเทศนะทุกคนนะครับภายในประเทศกรุ๊ปฝรั่งก็เยอะมากเช่นกันนี่ฮะประตู A ก็คือเป็นประตูของเครื่องบินนะครับ flight ภายในประเทศครับนี่ครับมาแล้วนะครับน่าจะมาจากเหนือจากใต้นะครับมาเที่ยวบ้านเรานะครับกรุงเทพมหานครนะฮะ ให้ดูครับทุกคนนะครับ ส่วนหนึ่งก็เดินทางกลับบ้านครับ ส่วนหนึ่งก็นี่ครับเพิ่งเดินทางมาถึงที่สุวรรณภูมิครับ อันนี้คือกรุ๊ปใหญ่นี้น่าจะเดินทางกลับประเทศนะครับ เพราะว่าเห็นขึ้นไปเลื่อนไปชั้นสี่นะครับ น่าจะเดินทางกลับแล้วครับ แต่ฝั่งขวามือตรงนี้ครับ ทุกคนจะให้ดู อันนี้คือในส่วนที่เดินทางมาถึงที่สุวรรณภูมิบ้านเราแล้วฮะ คึกคักมากครับทุกคน คึกคักจริงเลยวันนี้ นี่ครับ ท่านผู้ชมจะให้ดูนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ธนาคารแลกเงินนี่คือแบบโอ้โห ดูดิครับทุกคนเห็นไหม รับเงินกันเป็นกอบเป็นกำเลยครับนี่ครับ อันนี้คือในส่วนของโถงนะครับ อ่า ประตูทางออก B ครับทุกคนนี่ครับ ออกมาตรงนี้นะครับ นักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งก็ต้องเลือกต้องแลกอัตราเงินก่อนนะครับ ทุกคนนะครับ แลกเป็นเงินไทยนี่ครับ บ้านเราไม่เหมือนลาวไม่เหมือนทางเขมรนะครับ ที่รับเงินดอลลาร์รับเงินหยวนครับ ประเทศไทยนะครับ รับเงินบาทอย่างเดียวทุกคน ดอลลาร์หรือว่าหยวนหรือว่าสกุลเงินอื่นนะครับ เราไม่รับนะฮะ โอเค จะให้ดูบรรยากาศนะทุกคน อันนี้คือทางออก B ครับมาแล้ว ผมสอบถามพี่คณะที่ใส่เสื้อสีสีสีเขียวอ่อนนะครับ วันนี้นะครับจะมีกลุ่มของชาวออสเตรเลียนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คนครับ มาประชุมมาสัมมนาที่พัทยาครับทำให้นี่ครับส่วนหนึ่งนะครับเป็นลูกค้าที่มาจากออสเตรเลียครับประมาณ สี่ร้อย คนครับ จะมาถึงสนามบินประมาณสัก สี่ห้าโมงเย็นนี้ฮะ ก็นี่ครับทำไมแปลกใจว่าทำไมวันนี้ยุโรปเยอะนี่ครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นชาวออสเตรเลียด้วยครับ ที่มาบ้านเราวันนี้ครับ จะให้ดูครับมาแล้ว อันนี้คือประตู B นะทุกคนนี่ครับ ประตู B คือไอ้ประตู C ครับขออภัยครับ ประตู C ก็คือทางออกหมายเลข แปดเก้านี่ครับ เห็นไหมครับทุกคน วันนี้ครับไม่ว่าจะเป็น B กับ C นี่ครับ เยอะ ทุกอันเลยฮะนี่ครับ นะครับที่เป็นพี่ไกด์ที่ยืนอยู่นะครับ เป็น staff ที่จะรอกรุ๊ปออสเตรเลียนะครับ ประมาณ สี่ห้าร้อย คนวันนี้ครับ ที่จะไปพัทยาครับ เพื่อไปสัมมนาครับนี่ฮะ คนมาอีกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นชาว จีนครับทุกคนนี่ครับ มาอีกแล้วชุดหนึ่งนี่ครับโอ้โหจีนออกเล่นลาบนี่ฮะ จีนก็คืออันดับแรกๆ อันดับหนึ่งนะครับ ที่มายังบ้านเรานะครับ อันดับ top ห้าครับ จีนครับ มาเลเซีย อ่า รัสเซีย อินเดียแล้วก็เกาหลีครับ ทุกคนนี่ครับ โอ้โหเยอะจริง ๆ เลยวันนี้ ผมน้องที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีนีออนนะครับเนี่ย Thailand Bucket นี่ครับก็คือนะครับเป็นกลุ่มของชาวออสเตรเลียกลุ่มใหญ่มากครับทุกคนวันนี้ก็ประมาณเกือบเกือบสี่ห้าร้อยคนนะครับเพื่อจะมาประชุมสัมมนา การจัดประชุมสัมมนาการจัดงานแต่งงานที่บ้านเราก็เป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวนะครับชาวยุโรปหรือว่าชาวเอเชียนะครับนิยมที่จะจัดที่บ้านเราครับก็คือหนึ่งค่าใช้จ่ายมันไม่ได้สูงมากครับแล้วก็ถือว่าการเป็นการพักผ่อนไปในตัวเลยครับทำให้นี่ครับ งานอีเวนต์ต่างๆนี่ครับก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่สร้างเม็ดเงิน และก็สร้างรายได้ครับเข้าสู่บ้านเราครับเป็นจำนวนมากเลยครับทุกคนเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นะครับอันนี้คือในส่วนของรถไฟฟ้า Airport Link นะครับ ให้ดูว่าเยอะแค่ไหนครับทุกคนดูดิครับนี่ครับที่จะเดินทางเข้าไปยังกรุงเทพมหานครครับนี่ฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับแอดมินพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิในช่วงของไตรมาสแรกของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับทุกคนก็คึกคักแล้วก็เป็นที่น่ายินดีครับที่การท่องเที่ยวของเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับทุกๆปีครับตั้งแต่เราเปิดประเทศมานี่ครับทุกคนก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้อย่าลืมนะทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ